เผาลูกเปตองระเบิดตกทะลุหลังคาบ้าน วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรี รับแจ้งว่ามีวัสดุคล้ายเศษโลหะ ตกลงมาใส่หลังคาบ้าน ทะลุได้รับความเสียหาย ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหนองลาน อำเภอธรรมกา จังหวัดกาญจนบุรี จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลหนองลาน ที่เกิดเหตุเป็นห้องนอนบริเวณฝ้าเพดานเป็นรูขนาดใหญ่ บนพื้นมีเศษโลหะตกอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเศษโลหะตกใส่หลังคาบ้าน แล้วทะลุฝ้าลงไปในห้องนอน เบื้องต้นให้ผู้เสียหายถ่ายรูปมาให้ดู พบว่าไม่ใช่ลูกปืนจึงเดินทางไปตรวจสอบกับผู้ใหญ่บ้าน เมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นเปลือกของลูกเปตองครึ่งซีก จึงใช้ผ้าสัมผัสดูยังอุ่นๆอยู่ ไม่มีกลิ่นของดินปืน จึงสงสัยว่าระเบิดได้ยังไง และตกมาจากไหน จึงออกไปตรวจสอบพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อหาแหล่งที่มาของลูกเปตอง สอบถามชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ100 เมตร จนพบบ้านต้นตอของลูกเปตอง สอบถามหนุ่มเจ้าของบ้านทราบว่านำลูกเปตองเก่าที่ขึ้นสนิมมาเผาไฟในเตาถ่านจำนวน3ลูก เพื่อทำความสะอาด ในช่วงที่เผาไฟเจ้าของบ้านได้เดินออกไปดูลูกที่หน้าบ้านพอดี เป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกเปตองเกิดระเบิด เมื่อเดินไปดูก็พบว่าเตาที่เผาลูกเปตองแตกกระจัดกระจาย จากการตรวจสอบพบว่าลูกเปตองเป็นเหล็ก2ซี่นำมาประกบกันแล้วด้านในจะมีวัสดุบางอย่างที่คล้ายๆทราย พอนานเข้าจะเกิดความชื้นสะสมในทราย จึงไปกัดกร่อนเหล็ก และด้วยสภาพที่ขาดออกซิเจนจึงทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนอัดอยู่ข้างใน เมื่อนำไปเผาไฟจะเกิดการขยายตัวจะเกิดระเบิดขึ้น เบื้องต้นได้เรียกผู้เสียหายมาพูดคุยกับผู้ที่เผาเปตอง และได้ตกลงค่าเสียหายกันเรียบร้อยแล้ว จบข่าว สวัสดีครับ